ทุกวันนี้มีคำศัพท์ ไอ ที และคำย่อเกี่ยวกับ ไอ ที ใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย มาดูกันดีกว่าว่ามีคำไหนฮิตคำไหนฮอตที่เราไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee เทคโนโลยีใหม่ๆก็เกิดขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็จะทำให้เราได้ยินคำศัพท์หรือว่าคำย่อที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆมากมาย วันนี้เอิญรวบรวมเหล่าบรรดาคำศัพท์เทคโนโลยีควรรู้ เพื่อให้เราทันกับยุคดิจิทัลมาฝากกันค่ะ คำแรกได้ยินกันอยู่บ่อยๆเลย คำนี้ ChatGPT ซึ่ง ChatGPT ก็คือแชทบอทที่มี เอ ไอ โมเดลด้านภาษาที่ชื่อว่า ChatGPT สามจุดห้า และตอนนี้ก็มีถึง gpt สี่ แล้ว ทำงานอยู่เบื้องหลังค่ะ ทำให้สามารถโต้ตอบกับเราได้เป็นภาษาธรรมชาติเหมือนคุยกับคนจริงๆเลย ซึ่ง ChatGPT นี้ทำอะไรได้บ้าง ลองไปดูรายการย้อนหลังตอน ChatGPT คืออะไร ที่ช่อง YouTube iT24Hrs ได้นะคะ หรือถ้าหากอยากจะลองคุยกับ ChatGPT ดู ก็ลองเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ และการที่เราจะฝึกหรือว่าเทรน เอ ไอ ให้เก่งได้ ก็ต้องอาศัยข้อมูลจำนวนมากนะคะ ยิ่งมีข้อมูลมากก็มีโอกาสที่ เอ ไอ จะเก่งมากขึ้นด้วย แล้วพอเราพูดถึงคำว่าข้อมูล เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ยินคำที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลก็คือคำว่า Big Data แล้วมันคืออะไรกันล่ะ Big Data ก็คือข้อมูลขนาดใหญ่ ใหญ่มากแบบกอไก่ล้านตัวค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ข้อมูลขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกที่จะรวมกันเรียกว่าเป็น Big Data โดยที่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Structure และก็ Unstructure ผสมกันค่ะ เป็นได้ทั้งข้อมูลทางธุรกิจ ข้อมูลลูกค้า รูปภาพ วิดีโอ ข้อมูลต่างๆที่เราโพสต์กันทางโซเชียลและอีกมากมาย มารวมๆกันกลายเป็น Big Data ขึ้นมาซึ่งนอกจากจะเยอะมากแล้ว ก็ยังมีความหลากหลายมาก แล้วก็ยังไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการบริหารจัดการข้อมูลเหล่านี้ด้วย แล้ว เอ ไอ กับ Big Data ก็มักจะเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าเราก็มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาในการวิเคราะห์ข้อมูล Big Data ทำให้เกิดเป็นการทำนายหรือว่าการ predict การวิเคราะห์ข้อมูลประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างบริการต่างๆขึ้นมา แล้วเรื่องของ Big Data ก็ไม่ได้ใช้แค่ในวงการธุรกิจเท่านั้นนะคะ แต่ในวงการการเมืองเขาก็ใช้กันด้วย อย่างเมื่อปี สองพันสิบสอง แคมเปญหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีโอบามา ก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยการวิเคราะห์ข้อมูล Big Data จนสามารถชนะการเลือกตั้งสมัยที่สองได้ค่ะ และคำสุดท้ายก็คือคำว่า scam แปลตรงตัวก็คือการหลอกลวงนั่นเองค่ะ ซึ่งการหลอกลวงบนโลกออนไลน์เนี่ยก็มีอยู่มากมายหลายแบบ อย่างแรกเลยก็คือ romance scam หรือหลอกให้รักแล้วโอนเงิน วิธีเนี้ยคนร้ายจะเข้ามาตีสนิทกับเรา แล้วก็สร้างเรื่องต่างๆที่ให้เกิดความหวังหรือว่าน่าเห็นใจ หลอกให้ตกหลุมรัก เกิดความเห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็หลอกให้โอนเงินไปให้ โอนเสร็จแล้วก็เชิดเงินหนีไป แล้วความรักนั้นก็เป็นเพียงความรักที่หลอกลวง วิธีที่สองก็คือ Hybrid scams วิธีนี้ใช้ความโลภของเราเนี่ยแหละค่ะ หลอกให้เราลงทุน แต่แทนที่จะให้ค่าตอบแทนตามที่สัญญากันไว้ ก็กลับชิ่งหนี วิธีที่ สาม ก็คือ remote access scam อันนี้เป็นการหลอกให้กดลิงก์หรือว่าดาวน์โหลดแอปทำให้คนร้ายเข้ามาควบคุมมือถือของเราจากระยะไกลได้ แล้วเขาก็จะทำอะไรกับมือถือของเราก็ได้ ทั้งดูดข้อมูลของเราไป หรือโอนเงินของเราออกไปก็ได้ ซึ่งวิธีในการป้องกันก็คือ อย่าหลงเชื่อใครง่าย ๆ ค่ะ ใครส่งลิงก์มาทางไหน ก็อย่าไปกดกันง่ายๆ ถ้าไม่มั่นใจว่าส่งมาจากใครโดยเฉพาะจากคนที่ไม่รู้จักนะคะ เช็คกันให้ดีๆก่อนก็จะได้ไม่หลงตกเป็นเหยื่อค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ